โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กิตเตนะนิยเตโลโก จิตเตนะปริสกติ จิตตัสสะเอกธัมมัสสะ สัพเพวะวะสมันวคู สักกจังธัมโมโสตโพ ติ ขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ พระมหาเถรานุเถระ มีท่านพระครูอาทรธรรมานุวัตร อดีตรองอธิการบดีวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยพระสงฆ์เถรานุเถระที่เคารพทุกรูป แล้วก็ขอเจริญพรคณะอุบาสกอุบาสิกา คณะอาจารย์นักศึกษาสาธุชนที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรม เนื่องด้วยงาน เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครบ6 รอบ 72 พระวัสสารัชกาลที่ 10 เพื่อเป็นการสดับธรรมโดยสะดวกไม่ลำบากในการสดับอนุญาตให้ท่านทั้งหลายวางมือตามปกติ วันนี้ถือว่าเป็นมงคล เป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ ที่เราได้มีโอกาส ได้มาปฏิบัติธรรม เนื่องในงาน วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เราได้ปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็น พระราชกุศลถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันนี้ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยอยู่ภายใต้ร่ม พระโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงถือว่าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งวันนี้ก็มีโอกาส ได้มาปรารภธรรม ซึ่งได้ปรารภถึง การปฏิบัติธรรม ถามท่านรองอธิการบดีท่าน พระมงคลธรรมวิธานท่านบอกว่า ปฏิบัติธรรมเนี่ย จะพูดเรื่องอะไรดี ปฏิบัติธรรม ก็ต้องพูดถึงเรื่องจิตใจมันส่วนสำคัญนะ ก็เลยนึกถึงคำ บทคำกลอนของหลวงพ่อจรัญท่านได้พูดไว้ ถ้าใครได้ไปปฏิบัติทาง วัด อัมพวันที่จังหวัดสิงห์บุรี ที่หลังหน้ากุฏิท่านเขียนไว้ว่า ปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจ สติตั้งคุมไว้ไม่ผิดนาง อันนี้จะสมบูรณ์ การปฏิบัติธรรมเนี่ยสำคัญอยู่ที่จิตครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป การปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมการเข้าถึงธรรม เราจะเข้าหาสิ่งใด เราจะศรัทธาสิ่งใด เราต้องรู้จักสิ่งนั้น เราจะเข้าหาบุคคลใดว่าคนนี้สำคัญอย่างไร เราต้องรู้จักบุคคลนั้น และคนนั้น